ยักษ์แม่ยกมีโชคพอใช้ลิเกเดี๋ยวนี้ดูให้ดีมีให้ดูมากมายหลายโอ้เราเล่นกันอยู่มากใหญ่เรารวมดาราพากันมามากมายมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายเล่นสลายเสื้อดอกลิเกขนาดแท้ชนะคุณแม่เจ้าค่ะ
แพ้ชนะคุณแม่เจ้าขา
มีอะไรหามาเดี๋ยวจะว่าไม่บอก
สิบปากว่าไม่ต้องกับตาเห็นหลอกสิบปากบอกว่าไม่ต้องหลอกลวงเรา
ไปเชื่อเขาทำไม
เชื่อใครที่ไหน
ไปเชื่อเขาทำไม
เชื่อใครที่ไหน
ทำไมไม่เชื่อพวกเราไปเชื่อเขาเชื่อใครเอ้าพระเอกของเราก็ดีเอ้ยนางเอกของเราก็ดังเช่นสนองเพราะจังตัวโจกก็แม่กระจอกนางของเราก็แสบแสบไปแล้วไม่หลอกดาวร้ายของเราก็แสบแสบไปแล้วไม่หลอกมีหน้าหนักถ้าถูกใจก็เชิญเล็กใช่ไม่อายเขาหรอกสิบปากว่าไม่ต้องกับตาเห็นหลอก
สิบปากบอก
ไม่โดนเขาหลอกลวงเราไปเชื่อเขาทำไม
เชื่อใครที่ไหน
ไปเชื่อเขาทำไม
เชื่อใครที่ไหน
ทำไมไม่เชื่อพวกเราไปเชื่อเขาเชื่อใครฮ่าฮ่าเฮเฮดูซิลิเกมากมาย เฮ้ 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 ลูกหลานลิเกสมยศอ่างทองชุดต้นฉบับนำทีมโดยพี่ชายคนโตพระเอกแสงอรเวกพลเอกลูกอ่างทองและพี่น้องลูกหลานลูกอ่างทองทุกนายทุกนางครับ เฮ้ เฮ้ รวมเรือดนตรีปีผ้ามาตรฐานอาจารย์แดงลูกอ่างทองมาเลยครับร้องแสงสีเสียงตุยติ๊กมิวสิกซาวควบคุมการแสดงคืนนี้คุณแม่ทัศนีลูกอ่างทองครับ
เสียงเพลงดังกังวาน หวาน แหว สมยศ เล่นแล้วน้องพี่ปู่ย่าตายายที่ใจดี มาฟังทางนี้กันเข้าไว้ ลิเกไทย สมัยนิยมเชิญท่านติชมกันนะครับ ขอยกแบบบทตามกฎฉบับ ให้ท่านรับทราบเรือบใส รักษาศีลไทย ไว้เป็นประจ เพราะเป็นศีลธรรม ของไทย เสิร์ฟเสิร์ฟ
เฮ้ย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 
เสิร์ฟเสิร์ฟ
นั่งกันเป็นแถวแถว ทานข้าวกันมาแล้วหรือยังอย่ามัวแต่ฟังลิเกเขาร้องประเดี๋ยวนวลน้องสนาง เป็นลม
เฮ้ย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 
สวยจริงๆนะสาวขาวจริงๆนะน้องแม่มีทองจะให้เจ้าแต่
เสิร์ฟเสิร์ฟ
ง คันละมาถึงยามแลงจะพาน้องแต่ง ตัวเดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เสิร์ฟเสิร์ฟ
เชิญเชิญ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณพี่พรพันธ์นะฮะได้จัดหาลิเกและมาทำการแสดงนะครับ ในงานวันเกิด ของ คุณยายนะครับคุณมีนะครับ ขอมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป อย่าเจ็บอย่าไข้อย่ายากอย่าจนทำมาค้าขายขอได้กำไรเยอะๆขอให้รวยๆตลอดปีและตลอดไปครับ คืนนี้ชมสมยศลูกอ่างทองครับชุดต้นฉบับนะครับ ขอบคุณทั้งแม่ครัวพ่อครัวด้วยนะครับ ที่ได้จัดหาอาหารการกินให้กับทีมงาน สมยศลูกอ่างทองครับ และเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในงานทุกท่าน พี่น้องที่มาชมสมยศคืนนี้ ขอเป็นเศรษฐีตลอดปีและตลอดไป คืนนี้ จะเสนอในท้องเรื่องอะไรนั้นนะครับช่วงนี้ ขอตัดภาพและเสียบไปทางห้องส่ง พบกับ บอสยุทธ ลูกอ่างทองครับ ผมเขี้ยวเพชร ลูกอ่างทองสวัสดีครับ
ด้วยความดีที่พ่อสร้าง ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี กตัญญูกตเวที ลูกหลานที่ดีพึงกระทำ ลิเกคนจนผู้ยิ่งใหญ่ขวัญใจคนเดิม ลูกหลานลิเกสมยศลูกอ่างทองชุดต้นฉบับ ร่วมด้วยโรตีปีพาดมาตรฐานอาจารย์แดงลูกอ่างทองบรรเลงรับรองแสงสีเสียงตุยติ๊ก มิวสิกซาวไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กชมกันทั่วโลกแฟนเพจลิเกสมยศลูกอ่างทอง และเฮียหมูน้องโย เมกะบี้ ควบคุมการแสดงคืนนี้ คุณแม่ทัศนีลูกอ่างทอง ลูกหลานลิเกสมยศลูกอ่างทองชุดต้นฉบับสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการโดยคุณหญิงทองสุขเลเชอร์ณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปลูกหลานลิเกสมยศลูกอ่างทองชุดต้นฉบับ ภูมิใจจะเสนอจาก ในท้องเรื่อง ลูกชู้ ตามใจทางคณะท่านเจ้าภาพเชิญครับรับชม โอ้เฮ้โอ้เฮ้โอ้เฮ้ชัยโยชัยโยลูกหลานย่าโมสร้างชื่อ ฉากแรกแจกความร้าย ซ้ายมือท่านผู้ชมครับ ดาวร้ายดีเด่นอุเทนลูกอ่างทอง ขวามือท่านผู้ชมดาวร้ายคุณแผนในสารสายทาลูกอ่างทอง ซ้ายมือท่านผู้ชมดาวร้ายบุญนามลูกอ่างทองขวามือท่านผู้ชมดาวร้ายหุ่นสมาร์ทน้องชาติลูกอ่างทอง พระเอกปริญญาตรีมหาบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าของรางวัลตั้งกำนน ตุ๊กตาทองคำ สองสมัยซ้อนนิยมรุ่งสุริยา และ ดาวตลกลูกกบ ลูกอ่างทอง